สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับสู่เรื่องสั้นจากหนังสือนะคะ วันนี้เราก็จะมีเรื่องมานำเสนอกันนะคะ เป็นเรื่องของ เป็นหนึ่งในกิจวัตรที่เรียกว่าชีวิตมนุษย์ทุกคนต้องการอย่างแน่นอนนั่นก็คือการพักผ่อนหรือว่านอนนั่นเองนะคะ เวลาเรานอนเนี่ยหลายคนก็ คือด้วยสังคมทุกวันนี้ค่ะมันแบบคือมันขึ้นที่ได้เร็วขึ้นนะฮะบางทีก็อาจจะมีปัญหาการนอนบ้างก็คือแบบมีงานเยอะขึ้นมีหน้าที่การงานที่ต้องเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะคือไม่ใช่แค่ คนที่ทำงานในออฟฟิศนะคะคนที่เป็นแม่ค้าแม่ขายอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะนอน ไม่เป็นเวลาเวลาหรืออาจจะนอนไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะแต่ว่า เราก็ต้องพักผ่อนค่ะเพื่อที่จะเก็บแรงไว้ในการใช้ชีวิตต่อไปเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการนอนหลับว่าเราจะนอนอย่างไรนะคะ แล้วอีกหนึ่งอย่างเลยที่พอเวลาเราหลับแล้วเนี่ยเราก็จะมี เขาเรียกว่าอีกหนึ่ง หนึ่งเมนหลักอะค่ะที่เรียกว่าเราก็อาจจะต้องเผชิญเจอในในทุกครั้งที่ขณะเราหลับคือการฝันนั่นเองนะคะ บางคนก็ชีวิตก็ ให้นอนหลับฝันบางคนก็ฝันแบบไปโน่นไปนี่ไปทำโน่นทำนี่ทำอะไรบ้างนะคะบ้างก็ฝันดีว่า ได้ไปท่องเที่ยวที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยบางครั้งก็ฝันร้ายมันก็เรียกว่าต้องตื่นมากลางคันเลยขนาดนี้นะคะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันเกิดจากการใช้ชีวิตของเราอะค่ะแล้วก็เรื่องของความคิดของเราวันนี้เรามีเทคนิค ว่าการนอนอะควรจะนอนอย่างน้อยเท่าไหร่แล้วการ หลับฝันเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรต่อสมองนะคะโดยได้นำเทคนิคนี้มาจากหนังสือเทคนิคจำแบบไม่ต้องจำที่จิตแพทย์อยากบอกคุณนะคะเขียนโดยคุณคาบาสวะชิองนะคะซึ่งเป็นจิตแพทย์ที่ถ้าใครติดตามผลงานก็คือก่อนหน้านี้วีเลอร์เนี่ยเขาก็มีผลงานเขียนเล่มหนึ่งก็คือเทคนิคอ่านให้ไม่ลืมที่จิตที่จิตแพทย์อยากบอกคุณนะคะซึ่งก็อ่านมาแล้วแล้วก็อ่านไปประมาณสองรอบแล้วนะคะเป็นหนังสือที่ นำเสนอเทคนิคการอ่าน แบบสไตล์จิตแพทย์คาบาสวะนะคะแต่ว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่สองนะจะนำเสนอแบบเทคนิคจำนั่นเองนะคะที่ไม่ต้องใช้ความพยายามในการที่จะต้องจดจำไปซะทุกอย่างอะไรประมาณนี้ก็ทำให้สมองดีขึ้นได้นะคะโดยวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ เราจะหลับอย่างน้อยกี่ชั่วโมงถึงจะถูกหลักของการพักผ่อนของชีวิตมนุษย์นะคะ และก็การหลับฝันนี่มันช่วยอะไรกับสมองบ้างนะคะ เขาบอกเราจะมาเริ่มต้นที่การหลับฝันกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่เรานอนหลับฝันไม่ว่าจะฝันดีหรือฝันร้ายเนี่ย มันจะช่วยจัดระเบียบข้อมูลที่รับเข้ามาในแต่ละวัน ทำให้จำเรื่องต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ พูดก็คือว่า เวลาที่เราฝันไม่ว่าจะฝันดีหรือฝันร้ายอะไรประมาณนี้นะคะ เราถ้าฝันดีเนี่ยเราจะได้เก็บมาเป็นแบบว่า มันจะได้จัดระเบียบความคิดว่าเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้เป้าหมายที่แท้จริงนะคะเป้าหมายที่เราทำไว้ แต่ว่าถ้าใครฝันร้ายเนี่ยเราอาจจะตื่นกลางคัน แต่ว่า เราก็อย่างน้อยเราก็จะได้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะ เพราะว่ามันอาจจะ มันอาจจะมีละมีเหตุที่แบบว่าจะต้อง เอ่อเรียกว่าอะไรเจอเหตุการณ์ที่มันส่งผลกระทบกับชีวิตของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาที่เราฝันเนี่ยต่อให้ฝันดีหรือฝันร้ายเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการแบบว่าตั้งสติและใช้ชีวิตให้ดีขึ้นนะคะ ส่วนเวลานอน อันเนี้ยตามหลักที่การแพทย์เนี่ยเขาบอกว่าควรอย่างน้อยแปดชั่วโมง แต่ว่าถ้าคุณไม่มีเวลามากพอนะคะ เขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องหลับให้เพียงพอหกชั่วโมงหกชั่วโมงเป็นเวลาที่ถือว่าจำกัดแล้วนะคะ ที่ดีที่สุดในการที่จะนอน แต่ถ้าอยากจะได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ก็ควรให้ได้อย่างน้อยแปดชั่วโมงนะคะ เพราะว่าบางครั้งการที่นอนไม่ถึงเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อความจำที่มันอาจจะร่อยหรอลงไปนะคะ แล้วก็มันอาจจะทำให้สติหรือสัมปชัญญะเนี่ยมันมีปัญหาได้นะคะ แล้วมันก็จะเกิด การใช้ชีวิตอย่างไม่มีสติ เพราะว่า เวลาที่เรานอนไม่พอเนี่ยมันก็จะง่วงกลางคันอะไรอย่างเงี้ยทำให้ประสิทธิภาพของสมองมันแย่ลงนะคะ เพราะว่าสมองแล้วก็ร่างกายต้องการพักผ่อนเพื่อที่จะเติมพลังค่ะ เหมือนแบบเหมือนเราชาร์จแบตให้กับตัวเองอะค่ะ แต่ว่าการที่คุณทำงานล่วงเกินเวลาที่เอาไว้แล้วมันมีผลกระทบต่อชั่วโมงการนอนเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อความจำแล้วก็สมองเราด้วยนะคะ แล้วก็ทางกายทำให้เราไม่มีประสิทธิภาพที่จะทำในการใช้ชีวิตแล้วก็ใช้ความคิดได้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่นำมาฝากกันนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถซื้อได้นะคะ กับหนังสือเทคนิคจำแบบไม่ต้องจำที่จิตแพทย์อยากบอกคุณนะคะ โดยคุณหมอจิตแพทย์คะบะซะวะ ชิองนะคะ มีจำนวนหน้าทั้งหมด สามร้อยสิบ หน้าราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางร้านหนังสือหรือว่าจะช่องทางออนไลน์นะคะ จะซื้อสั่งซื้อหนังสือเป็นเล่มหรือโหลดอีบุ๊กมาอ่านก็ได้นะคะ สำหรับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ส่วนใครที่อยากจะได้หนังสือเล่มนี้แต่ได้ส่วนลดพิเศษ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถซื้อได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท welearnbook ดอท คอม นะคะ ซึ่ง ทุกเล่มนะนึกก็จะมีหนังสือ We Learn เนี่ยจะมีหนังสือหลากหลายแนวหลากหลายรูปแบบนะคะ อย่างเล่มนี้เนี่ยเป็นแนวเอ่อจิตวิทยานะคะที่ เรียกว่ามันจะส่งผลต่อความจำด้วยอะไรด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากช่องทางเหล่านี้ไว้นะคะ ถ้าสนใจจะอ่านจริงๆนะคะ และที่สำคัญค่ะช่องทางการติดต่อของยศกรก็มีอ่าอย่าง YouTube Channel นะคะ ก็ช่องลูกยอยศกรนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใคร แล้วก็ฝากแฟนเพจด้วยนะคะ ลูกยอ Reading Guide นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็เวลาก็หมดลงแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าว่าจะมีอะไรจากหนังสือเล่มนี้มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ